สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ขออนุญาต นะครับ แนะนำวิธีการใช้ ถนนแอสฟัลติกคอนกรีตในขณะที่เราปูยางเพิ่งแล้วเสร็จใหม่ๆนะครับ เพื่อไม่ให้ ยางหรือว่าหน้าผิวแอสฟัลติกคอนกรีตของเราเกิดความเสียหายในขณะที่เราขับรถหรือว่าใช้รถใช้ถนนบนถนนแอสฟัลติกคอนกรีต นะครับ ต่อไปผมจะให้ดูตัวอย่างที่ถูกต้องและตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับ ขณะที่อยู่บนถนน เอ่อตัวนี้คือตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับ ในขณะที่เราจอดรถอยู่แล้วเราจะออกตัวมาขึ้นบนถนนนะครับ เดี๋ยวมาชมตัวอย่างกันนะครับ เนี่ยนะครับ พอออกตัวปุ๊บหมุนล้อนะครับ หมุนพวงมาลัยหมุนล้ออยู่กับที่นะครับ แล้วค่อยออกตัว ฝั่งนี้จะมองเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง สมมุติว่ารถจอดอยู่บนถนนนะครับ เนี่ยครับ พอเราจะออกตัวปุ๊บเนี่ยบุดบิดพวงมาลัยหมุนพวงมาลัยอยู่กับที่นะครับ แบบนี้ มันจะทำให้หน้าผิวถนนแอสฟัลติกของเราเสียหายนะครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ การออกจากโรงรถนะครับสำหรับกองร้อยที่มีโรงรถติดกับถนนนะครับ มาดูตัวอย่างที่ถูกต้องกันครับ เนี่ยครับ ขยับออกมาจากโรงรถนะครับ แล้วก็ออกไปเลย ไม่ต้องจอดและบิดพวงมาลัยนะครับ ออกไปได้เลยนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คือการถอยออกจากโรงรถนะครับ ดูการถอยออกที่ถูกต้องนะครับ ถอยปุ๊บ หักพวงมาลัย ไม่ต้องจอดแล้วค่อยบิดพวงมาลัยนะครับ ถอย นะครับ ลำรถ ลำตัวรถตรง ออกตัวได้เลยนะครับ ไม่ต้องบิดพวงมาลัยให้มันเป็นรอยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมจะพาไปดู หน้างานจริงนะครับ คือสภาพความเสียหายจริง จากการใช้ รถนะครับ ใช้ถนนแล้วขึ้นมาบิดตัวบนทางแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เสียหายแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู สองตัวอย่างนะครับ อันนี้รถเบานะครับ ต่อไปไปดูรถหนักครับ รอยที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นรอยของเอ่อรถสองตันครึ่งนะครับ ที่เขามาฝึกนะครับ เนี่ย ช่วงนั้นก็ปูยางเสร็จใหม่ๆนะครับ ดูความเสียหายครับ เสียหายจริงนะครับ เนี่ยอนาคตจะทำให้แตกร้าวเลยนะครับ เนี่ย เสียดายถนนนะครับ ปูเสร็จใหม่ๆ ยางเนี่ยพังเนื่องจากยางเรายังมี อุณหภูมิที่ร้อนนะครับ ยังเก็บความร้อนอยู่ ไม่ควรทำแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการรักษาสภาพถนนนะครับ เพื่อให้ใช้การได้นานๆนะครับ ก็ขอความร่วมมือปฏิบัติตามภาพด้านบนนี้นะครับ เพื่อรอให้ยางแห้งประมาณเจ็ดวัน ครับ ผมก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ